สุดเศร้ารวมข่าวของคนในวงการบันเทิงถูกมะเร็งร้ายคร่าชีวิตจากไปไม่มีวันกลับนับว่าเป็นความสูญเสียของคนในวงการบันเทิงมากที่สุดในอีกปีหนึ่งนะคะที่ต้องสูญเสียบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งดารานักร้องที่มีความสามารถซึ่งการสูญเสียส่วนใหญ่จะมาจากโรคมะเร็งนับเป็นอีกหนึ่งโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไทยมาแล้วมากมายหลายชีวิตในส่วนของแวดวงบันเทิงเองจะเห็นได้ว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีข่าวคราวสูญเสียคนดังจำนวนไม่น้อยที่ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับซึ่งจะมีดาวดับดวงไหนบ้างตามไปดูกันค่ะ มาเริ่มกับการจากไปของนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังตั้วศรัณยูวงศ์กระจ่างที่เสียชีวิตในวัย ห้าสิบเก้า ปีเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายหลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลได้พักใหญ่จากอาการป่วยตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่หกล้มในกองถ่ายละครมีอาการปวดหลังและกระดูกหลังข้อที่สามยุบและร้าวต่อมาตรวจพบเป็นมะเร็งตับจากนั้นได้มีการใช้ยาเพื่อสกัดการแพร่กระจายของมะเร็งในตับจนอาการดีขึ้นและสามารถกลับไปทำงานในกองละครได้อีกครั้งจากนั้นก็ได้เข้าโรงพยาบาลอีกครั้งและพบปัญหาการติดเชื้อที่ปอดและเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ มาต่อที่นักแสดงรุ่นใหญ่และพิธีกรรายการดังอย่างยุทธการขยับเหงือกที่แฟนๆในยุค เก้าสิบ รู้จักกันเป็นอย่างดีเสนาโค้กสมชายเปรมประภาพงศ์แต่ช่วงหลังได้หายหน้าไปจากวงการก่อนทราบข่าวช็อกเมื่อทราบว่าเสนาโค้กได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ หกสิบสอง ปีค่ะ ถัดมานักร้องหนุ่มชื่อดังในยุค แปดสิบ รณชัย ถมยาปิวัฒน์หรือว่าอ๊อดคีรีบูนนักร้องนำและหัวหน้าวงคีรีบูนได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งสมองในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีผลงานเพลงมากมายอย่างปลุกรัก ยามเย็น เพียงในใจ รอวันฉันรักเธอท่ามกลางความโศกเศร้าของแฟนๆ หลังทราบข่าวการจากไปของอ๊อดคีรีบูนรู้สึกว่าตกใจและเสียใจมาก พร้อมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวอ๊อดคีรีบูนและขอร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก และนับเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้งเมื่อศิลปินแห่งชาติต้อยเศรษฐาศิระฉายาที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดสิริอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยอาต้อยเศรษฐาเป็นทั้งพิธีกรนักแสดงและอดีตนักร้องนำวง The Impossible วง Sting Combo ที่ประสบความสำเร็จและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับวงดนตรีหลายวงที่กำเนิดขึ้นในยุคต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง มาปิดท้ายกับการสูญเสียของพระเอกตลอดกาลอย่างสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ได้จากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที ณ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ หลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยอันเนื่องมาจากโรคมะเร็งปอด โดยอาการโรคมะเร็งปอดของสรพงษ์ชาตรี ได้ตรวจพบครั้งแรกเมื่อเวลาประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อน กระทั่งเจ้าตัวได้รับการรักษาภายใต้ความดูแลของแพทย์และค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ จนเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่กำลังรับประทานกล้วยน้ำว้า ก็ได้เกิดอาการสำลัก เป็นเหตุให้ต้องเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู โดยด่วน และกลายเป็นข่าวใหญ่ในเวลาต่อมา ซึ่งในเวลานั้นบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ออกมาให้ข้อมูลแทนสมาชิกครอบครัวว่าสรพงษ์ชาตรีอาการปลอดภัยแล้ว รวมถึงชี้แจงเพิ่มเติมในกรณีข่าวลือเกี่ยวกับโรคมะเร็งสมองด้วยว่าไม่เป็นความจริง แต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิตในที่สุดค่ะ